สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูผึ้งในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ แน่นอนวันนี้นะคะเราก็จะมี เรื่องที่เราจะต้องเรียนต่อนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วของครูแซคนะคะ ในเรื่องของสรรพนาม วันนี้นะคะเราจะขึ้นหัวข้อในเรื่องของคำกริยานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุ้นหูไหมจำได้หรือเปล่าว่าคำกริยาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย ลองคิดดูนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์การเรียนของเราให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนในหัวข้อของคำกริยานะคะ ก่อนอื่นเด็กๆนะคะ สามารถเปิดหนังสือในเรื่องของคำกริยาประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนคะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูเพิ่งถามหน่อยว่าคำนี้นะคะ นักเรียนออกเสียงมันว่าอะไรคะ คำอะไรคะทุกคน คำกริยานะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าคำกริยา เราจะไม่อ่านออกเสียงว่าคำกิริยานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นอากัปกริยาท่าทางของบุคคลทันที จะไม่ใช่คำในชนิดของคำในภาษาไทยทั้ง 7 ชนิดนะคะ แน่นอนค่ะว่าคำกริยานี้ก็มีความหมายของตัวมันเองนะคะ ก็คือคำที่แสดงอาการ สภาพ หรือการกระทำของคำนามค่ะ คำสรรพนามค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้นะคะจะสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของประโยคนะคะ แล้วก็โครงสร้างของประโยคของเราก็คืออะไรคะ ประธาน บวก กริยา แล้วต่อด้วยกรรม นะคะ นางเอกของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงคะ ก็ต้องเป็นคำกริยาอยู่แล้วนะคะ แล้วคำกริยาในที่นี้ก็สามารถแบ่งชนิดย่อยๆออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชนิดแรกนะคะ เราเรียกมันว่าคำ อกรรมกริยานั่นเองค่ะ อกรรมกริยาคือกริยาแบบไหน อกรรมกริยาก็คือไม่ต้องการกรรมมารองรับนะคะ ไม่ต้องการกรรม ไม่ต้องการกรรมมารองรับนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อมาเป็นชนิดที่2 ก็คือสกรรมกริยาค่ะ สกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่จะต้องมีกรรมมารองรับ อันแรกไม่ต้อง แต่อันนี้ต้องการนะคะ มีกรรมมา รองรับนะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ชนิดที่3ชนิดที่3 อันนี้ต้อง ขอแก้ไขนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะจะอ่านว่าวิกตัตถกริยานะคะ ออกเสียงพร้อมกันอีกทีนึงค่ะ วิกตัตถกริยานะคะ อันนี้จะเป็นกริยาที่ใช้เปรียบเทียบค่ะ กริยา ที่ เปรียบเทียบนะคะ นะคะ ทีนี้ต่อมาอันสุดท้ายเลยชนิดสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือกริยานุเคราะห์นะคะ กริยานุเคราะห์เราจะเรียกมันว่า กริยาช่วยค่ะ กริยาช่วยนะคะ แล้วก็ชนิด ทั้ง4ชนิดนี้นะคะ มันทำหน้าที่ยังไง หรือมีตัวอย่างที่จะทำให้พวกหนูเนี่ยเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละชนิดพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน มาดูที่ชนิดแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของอากรรมกริยา ก็คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ อันนี้คุณครู เขียนคำอันนี้อ่านไว้ให้ด้วยนะคะ ก็คือคำว่าอากรรมกริยานั่นเองนะคะ อากรรมกริยามาเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างให้นะคะคำว่าไม่ต้องมีกรรมมารองรับอะค่ะเด็กๆ แสดงว่าจะต้องเป็นยังไงคะ จะต้องมีแค่ประธาน ประธานบวก กริยาถูกต้องไหมคะ มาดูว่าแบบไม่ต้องมีกรรมมารองรับเป็นยังไงนะคะได้แก่ประโยคที่บอกว่า ต้นไม้โค่นค่ะ เห็นไหมคะ มาดูประโยคที่2สิ ชัยยานั่ง เห็นไหมคะว่ามันจะแสดงแค่รูปของประธานกับ รูปของคำกริยาเท่านั้นนะคะเห็นไหมว่าไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะเราก็สามารถเข้าใจในรูปแบบของประโยคที่เขาแสดงออกมาได้แล้วนะคะอันนี้ก็จะมีความสมบูรณ์ภายในตัวไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ได้นะคะอย่างเช่นต้นไม้ก็จะเป็นอะไรคะต้นไม้ก็จะเป็นคำนามถูกต้องไหมคะคำว่าโค่นก็จะเป็นคำกริยานะคะซึ่ง โครงสร้างของอากรรมกริยาก็คือ นามบวกกับคำกริยาเท่านั้นนะคะก็จะสมบูรณ์ภายในตัวเองแล้วนะคะคำว่าชัยยาก็เหมือนกันค่ะชัยยาก็เป็นคำนามนะคะ แล้วก็คำว่านั่งก็คือคำกริยานะคะเห็นไหมว่าไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะเราก็สามารถเข้าใจได้แล้วว่า บุคคลนั้นหรือสิ่งนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือเขากำลังทำอะไรนะคะ โอเคค่ะผ่านได้ไหมคะในเรื่องของอากรรมกริยาคือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ โอเค ผ่านนะคะ ทีนี้มาดูชนิดที่2นะคะ ชนิดที่2เราเรียกมันว่าสกรรมกริยาค่ะแล้วก็มีคำอ่านให้นะคะเป็นสกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่ต้องการกรรมนั่นเองค่ะกริยาที่ต้องการกรรมเราจะสามารถสร้างประโยคยังไงได้นะคะเหมือนกันนะคะเมื่อกี้ครูพึ่งยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างคำว่าชัยยานั่งใช่ไหมคะ ชัยยานั่ง แล้วจะทำยังไงล่ะให้มันเป็นคำ สกรรมกริยานะคะถ้าเกิดว่าครูพึ่งเติมคำว่า ชัยยา นั่ง เก้าอี้ เป็นยังไงคะอันนี้มีกรรมหรือยังแน่นอนนะคะว่าชัยยาคืออะไรคะคือคำนามคำกริยาคือคำว่านั่งแล้วมีกรรมก็คือคำว่าเก้าอี้นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะได้รูปแบบของประโยคที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะก็ได้ทั้งคำนามคำกริยาแล้วก็ กรรมอีกด้วย ถ้าเกิดว่ามีกรรมมารองรับนะคะ เก้าอี้เนี่ยถูกชัยยานั่งเนี่ย อันนี้เราจะเรียกมันว่าคำสกรรมกริยานะคะ มีกรรมมารองรับเรียกว่าคำสกรรมกริยานะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งประโยคนะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะ ใช้คำว่าประโยคที่ว่านุช แกะสลัก แตงโมแล้วกันนะคะ นุช แกะสลักแตงโมนะคะ ประธานก็ยังคงต้องเป็นตัวบุคคลอยู่ก็คือคำว่านุช อะไรคือคำกริยาคะ ก็คือคำว่าแกะสลักนั่นเองนะคะ แกะสลักเป็นคำกริยานะ ในเมื่อมันมีกรรมมารองรับนะคะ แตงโมเป็นคนถูกกระทำแตงโมเป็นลูกที่โดนกระทำนะคะ โดนมันแกะนะคะ โดนนุชแกะนะคะ อันนี้ก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าประโยคแบบนี้มีรูปของกรรมนะคะ เราก็จะเรียกคำกริยานี้ว่าสกรรมกริยานั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วครูเพิ่งผ่านนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูต่อมาเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของวิกตัตถกริยาค่ะ วิกตัตถกริยานะคะ อันนี้คือคำอ่านของมันนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆเนาะ จะได้จำได้นะคะ วิกตัตถกริยานะคะ ก็คือกริยาต้องเติมเต็มนะคะ คำว่ากริยาต้องเติมเต็มเนี่ย จะเป็นกริยายังไงคะ คำกริยาวิกตัตถกริยานะคะ ก็คือไม่มีเนื้อความในตัวเองนะคะ ซึ่งจะเป็นกริยาของประธานตามลำพังตัวเองไม่ได้นะคะ เราจะต้องให้มันเนี่ยมีคำนาม คำสรรพนาม หรือคำวิเศษนะคะ มาขยายเพื่อที่จะได้ใจความสมบูรณ์นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีผลถูกจากการกระทำของประธาน อย่างเช่นคำว่า อะไรคะ คำว่าเหมือน คล้าย เหมือน คล้าย เป็น อันนี้เจอบ่อยใช่ไหมคะ หรือคำว่าเท่าค่ะ นะคะ คำกริยานี้จะเป็นเชิงเปรียบเทียบนะคะ ทีนี้มาดูในรูปแบบของประโยคกันหน่อยค่ะ ในเมื่อเป็นกริยาต้องเติมเต็ม เราจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์คะ มาดูประโยคนะคะ อย่างเช่น คุณน้า เป็นพยาบาลค่ะ เห็นไหมคะคำว่าเป็นในที่นี้นะคะทำหน้าที่เป็นวิกตถกริยานะคะหรือกริยาต้องเติมเต็มนะคะบ่งบอกถึงคำกริยาว่าเป็นสภาพแบบไหนนะคะว่าแบบทำอะไรนะคะ โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูประโยคที่2นะคะ เอาประโยคว่าอะไรดีเอ่ย น้อง สูง เท่า พี่แล้วกันนะคะเห็นไหมคะมีคำกริยาคือคำว่าอะไรคะ คำกริยาแบบวิกตถกริยาก็คือคำว่าเท่าใช่ไหมคะบ่งบอกสภาพของน้องนะคะว่าสูงเท่าพี่นั่นเองนะคะอันนี้เราจะเรียกมันว่ากริยาต้องเติมเต็มนะคะเป็นคำกริยาที่ไม่สามารถแบบอยู่แบบเดี่ยวๆได้นะคะอย่างเช่นคำว่ากินอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือเราจะเข้าใจว่าโอเคอันนั้นกำลังกินเนาะแต่ถ้าเกิดว่า4คำนี้นะคะอยู่เดี่ยวๆเมื่อไหร่นี่คือไม่มีความหมายนะคะจะต้องมีประธานมานำหน้านะคะถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้โอเคไหมคะ ทีนี้นะคะผ่านนะคะ มาดูนะคะมาดูชนิดสุดท้ายนะคะก็คือกริยานุเคราะห์นะคะหรือคำช่วยกริยานะคะกริยานุเคราะห์ นะคะกริยาช่วยนั่นเองนะคะคำว่ากริยาช่วยนะคะเป็นคำกริยาที่ใช้ประกอบหรือช่วยให้คำกริยา สำคัญของประโยคเนี่ยได้ใจความมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆก็คือเอาคำกริยาไปช่วยคำกริยาหลักนั่นเองนะคะได้แก่ keyword คำว่าอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่า เคย ควร ควรจะ คงจะ ให้ ต้อง หรือคำว่ากำลังนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น keyword นะคะของกริยาช่วยนะคะที่อยู่ในรูปแบบของรูปประโยคนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่น ชาวนากำลังปลูกข้าว กริยาหลักของคำนี้นะคะ ได้แก่คำว่าอะไรคะ ก็คือคำว่า ปลูกถูกต้องไหมคะ แล้วทีนี้นะคะ ลองสังเกตดูซิว่ามันมีคำกริยานุเคราะห์หรือเปล่านะคะ แน่นอนค่ะว่ามีคือคำว่ากำลังนั่นเองนะคะ อันนี้จะทำให้ประโยค ที่แสดงนะคะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือชาวนาเนี่ยกำลังปลูกข้าวอยู่นะคะโอเคค่ะ มาดูประโยคถัดไปนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า ฉัน เคย ไปเที่ยว ทะเลค่ะ โอเคค่ะ คำกริยาหลักของมันในที่นี้เป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่า ไปนะคะเห็นกริยานุเคราะห์ไหมคะ เห็นกริยาช่วยไหม ก็คือคำว่าเคยนะคะ อันนี้บ่งบอกถึงอดีตของฉันนะคะ ว่าเคยไปเที่ยวทะเลนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปประโยคของกริยานุเคราะห์หรือคำกริยาช่วยนั่นเองนะคะ ที่จะต้องมี keyword ของคำพวกนี้ค่ะ มาช่วยเสริมนะคะ ให้คำกริยาหลักเนี่ยมีใจความสมบูรณ์ในประโยคมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะว่าคำกริยานะคะก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นการแบ่งประเภทนะคะของคำกริยาต่างๆที่ทำหน้าที่ต่างกันนะคะ มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ การแยกย่อยชนิดของคำกริยานะคะ มาทวนอีกรอบนึงค่ะ อันนี้นะคะ ข้อแรกก็คือคำอกรรมกริยานะคะ ก็คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ส่วนข้อ2นะคะก็คือสกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับเท่านั้นถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะก็คือวิกตัตถกริยานะคะ ก็คือคำกริยาที่ใช้เปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะกริยานุเคราะห์นะคะ ก็คือกริยาช่วยค่ะ ช่วยให้คำกริยาหลักนะคะ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ พอเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าครูพูดเร็วเกินไปนะคะ เด็กๆสามารถกอกลับไปดู ย้อนหลังหรือดูซ้ำๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายแล้วก็หน้าที่ของคำกริยาในภาษาไทยเป็น1ชนิดนะคะ ในคำภาษาไทยทั้ง7ชนิดนั่นเองค่ะ
จบไปแล้วค่ะเด็กๆสำหรับในเรื่องของคำกริยานั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีความเข้าใจเพิ่มมากน้อยขึ้นมากแค่ไหนเอ่ย ในเรื่องของคำกริยาเนี่ยไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำกริยาแล้ว เดี๋ยวเราลองทำแบบทดสอบกันดูหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งตรวจก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แบบทดสอบของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นในหน้าที่ 49 แล้วก็หน้าที่ 50 ค่ะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ดี หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องที่เรียนกันไปวันนี้ แล้วก็ทำแบบทดสอบนะคะ ของตัวเองได้ทุกข้อเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ